ไปครับ ครับ แต่บ่พอ เฮาก็จะรอส่ำนี้ ก็ต้องไปต่อ กับข้าวครับ กับข้าว อันนี้ข้าวโพดครับ ข้าวโพด นะครับ ไปเบิ่งหนู ไปเอาหนู มีดินพอโตบ่ ฮอยพราน พรานน้อยใส่มาก่อนแล้วล่ะ มายามมื้อคืนก็เงียบซีรีอยู่ เพิ่นก็สิห่างไปแน่แล้วล่ะ สิยังบ่ ผมใส่ไว้บ่จักหลัง แต่เห็นทางก็เที่ยวอยู่ นั่น บ่วงผม นี่ฮอยมากินมื้อคืนนี่ มาทางพี้ ห่างไว้ทางพี้ เพิ่นก็สิกลับทางพุ้นล่ะนี่ นี่ โอเค ฮู้แล้วว่ามี ครับผม เมื่อวานนี่บ่เห็นขุดออก ยังยังอยู่ หนูยังยังอยู่ แล้วน้องนุ่งลูกหลานเพิ่นก็ใส่ไปแล้ว นี่ล่ะ ครับผม อุ๊ย สิถืกจักโต ไปเบิ่งกันครับ มายามมื้อคืนนี่ บ่มีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้น ครับผม นี่ อันนี้บ่วงก็ถืกยันออกมา บ่ถืก มีแต่หนูนะครับ นี่ในนี่ เนาะ เดี๋ยวผมสิเอาเหยื่อมาล่อ เอาบ่วงมาหลายๆ อัน ถ้ามื้อนี้บ่ประสบความสำเร็จนะ ครับผม ไอ้น้องคือท่านเห็นหญ้าตีเนาะ เห็นอยู่ครับ มีอยู่ครับ มีติดอยู่นี่ นี่ มีติดอยู่ เห็นแต้มแล้วครับผม โอเคครับผม มีขึ้นมาอยู่ครับ หนูป่ามันนี่ก็หายากอีกรูปแบบหนึ่งเนาะครับ ทางมันหลาย มันได้ขึ้นมากินน้ำค้าง บ่อัน กี่ครั้งกี่โตดอกครับผม แต่ละคืนนี่ ถ้ามันเข้าในร่องมันแล้ว มันขุดมันหยังเนาะครับผม จั่งซี้เนาะครับ ในฮูในหยังเนี่ย เอาแหงนกินมันก็ได้ครับ มันหมู่นี้เรียบร้อยหมดเลย มีแต่ร่อง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนวิถีใหม่ ต้องเอาเหยื่อมาอ่อยเพิ่น ปลามันก็เอามันนี่แหละครับ มันบ่เข้าเฮาก็ปรับประยุกต์นั่นแหละครับ เหยื่อตกปลา ตกปลาสูตรเด็ดครับผม เนาะ เดี๋ยวมื้อแลงมาแก้มืออีกครับผม หนูมีอยู่ครับผม พรานเพิ่นเข้ามาก่อนแล้ว แต่หนูยังหลายอยู่ครับผม แต่ว่ามันก็บ่ค่อยขึ้นมาเที่ยวทางเนาะ เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปครับผม ถืกแล้วครับ ได้แต้มหนึ่งแล้ว อันนี้เพิ่นกวด กวดใหม่ๆ เลยครับ กวดใหม่ๆ ฮะ บ่วงผม หูดอยู่ครับ หูดบ่รัด เมื่อคืนมายามมิดอิมซิม บ่ออกเลย นี่เพิ่นก็ดันอีก ครับผม นี่ขวยนี่ขวดคักขวดแน่ครับผม พอได้แต้มแล้วครับผม เดี๋ยว โอ้ อันนี้ขวดกินเมื่อคืนนี่ นี่ครับผม มันขวดกินมันอีก อันนี้ขึ้นมาอยู่ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ หนูมีอยู่ นี่ อันนี้ก็ดึงรูดอยู่ครับ แต่บ่ถืก ดึงรูดอยู่ อันนี้ก็รูดอยู่ บ่ฮัด พุ้นน่ะ ฮอยเพิ่นกดขี้ดินขึ้นมาใหม่ๆ ครับผม ไปครับ ยังมีอีกจุดหนึ่งอยู่ทางพุ้น แล้วค่อยไปอีกหมายหนึ่ง โอ้ย หูด อันนี้ก็หูดบ่ติด ครับผม เดี๋ยวค่อยมาแก้ไขใหม่ ฮู้ว่าเพิ่นมีแล้ว หูดแน่ เมื่อคืนมายามก็บ่มีหยังออกมาเลยครับผม หนูมีอยู่ แต่มันบ่ค่อยออกมา หนูป่ามันบ่ค่อยขึ้นหรอกครับผม มันได้กินมันซะมากกว่า มันก็นอนผูกเปล เอาหมอนหมุน กินนำร่องมันนำหมู่นี่แหละครับผม มันบ่ออกมาแล้วเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวยามอีกกัน ตรงนี้ก็ขวดกินดีดีครับ <coughs> บ่ล้าง สวยงาม โอ้ ถืกแล้วครับตัวหนึ่ง ฟ้าผ่าทำงานแล้ว โอเคครับผม มาหางเมื่อคืนนี่ฟ้าผ่าครับผม แล้วฮอยลวดมันบ่ทำงาน ครับผม ต้องแก้ใหม่ หมายนี่ถืกท้องตัวหนึ่งนี่ เดี๋ยวเบิ่งคือ โอเคครับผม ยังได้รุ่นงามๆ เลย หนูรุ่นจังซี่แหละครับ หนูครัว หนูป่ามัน อันนี้รูดอยู่ครับผม รูดเข้าข้างในเนาะ รูดเข้าข้างในฮู บ่ฮัดเอวครับผม โอ้ย มุ่นคักอีหลีเด้อพี่น้อง เบิ่งอย่าง มีแต่ทางเพิ่นพุ้น เพิ่นขวดกินมัน บ่ได้มันดอก หนูป่านี่ มีแต่หนู ครับผม เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวผมสิมาจัดอีกเนาะ นะครับผม มาหาอีก มาแก้มืออีก อันนี้ดึงเข้าข้างในเลยครับผม ถืกช่วงไหนเพิ่นบู๊ บ่ฮัด เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับผม โอเคครับผม แค่นี้นะครับผม ตอนต่อไปก็หมายใหม่ครับผม เนาะ หมายป่าเขาเนาะครับผม โอเคครับผม โอ้ย หนูเพิ่นบ่อยากได้สองแต้มหนึ่ง เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับผม ทีแรกนึกว่าหนูสิบ่มีก็บ่ได้เน้นปานใด โอเคครับผม เช้านี้ก็สองแต้มครับหม่องนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหมายครับ EP ต่อไปติดตามนะครับผม แซ่บ